โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้ตลาดคริปโตแดงกันเต็มข้อนะครับหลังจากที่ขึ้นมาแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะวันนี้ก็ลงมาใช้ได้นะครับ Bitcoin ลงมา 0.3% นะครับนะ 118,000 จริงก็ไม่ได้ลงอะไรเท่าไหร่แต่ altcoin ลงไปแรงอีกแล้วนะครับนะอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่เซ็งๆนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราลุ้น altcoin season กันอยู่นะครับซึ่ง ต้องรอดูนะว่า Bitcoin ถ้าขยับกลับมาแล้ว altcoin จะกลับขึ้นมาแรงๆได้เลยหรือเปล่านะครับแต่ถ้า Bitcoin นิ่งๆทรงๆนานๆเนี่ยนะฮะซึมๆเนี่ยอันนี้น่ากังวลเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะไปเข้าอีหลอบเดิมนะว่า Bitcoin ขึ้นแบบ ไม่ ทีๆนะครับนะหรือว่าขึ้นแบบไม่ติดต่อกันนะครับขึ้นพักตัวเป็นเดือนเนี่ย altcoin มีโอกาสจะเละนะครับแต่ถ้าขึ้นแล้วพักตัว 2-3 วัน 4-5 วันแล้วไปต่ออันนี้โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่าโมเมนตัมต่างๆจะกลับมาได้หรือเปล่าหลังจากนี้อันนี้ต้องจับจ้องกันเอาไว้ให้ดีนะครับแต่สิ่งที่ยังดูดีอยู่นะครับก็คือตลาดหุ้นสหรัฐยังโอเคนะเพื่อนๆปิดเขียวสบายๆนะครับนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับดาวโจนส์ NASDAQ S&P นะครับก็ถือว่าโอเคดีกว่าที่ตลาดหุ้นสหรัฐเละนะครับถ้าแบบนั้น altcoin Bitcoin ก็มีโอกาสจะเละตามๆกันด้วยเหมือนกันนี่ถือว่ายังเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ Tesla นิดนึงนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามีผลประกอบการที่ออกมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆในเรื่องของการส่งมอบรถยนต์นะครับก็ถือว่าลดลงถึง 13% นะครับนะในช่วง ปีนี้ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะครับรวมถึงรายได้รวมนะครับอยู่เพียงแค่ 740,000 ล้านนะครับเพื่อนๆนะซึ่งก็ลดลงจากที่ทางนักวิเคราะห์คาดการณ์เนี่ยถึง 12% นะครับถือว่าเป็นผลกำไรที่ลดลง ใช้ได้เลยเหมือนกันนะเพื่อนๆอันนี้ต้องรอจับจ้องกันให้ดีนะครับเพราะว่า Tesla ก่อนหน้านี้นี่คือนำโด่งมาเนาะตอนนี้ ผลประกอบการหรือว่ายอดขายต่างๆเริ่มลดลงรวมถึงในเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับจากเดิมเนี่ย890 ล้านนะฮะเมื่อปีก่อนนะตอนนี้ลดลงเกือบครึ่งหนึ่งนะเพื่อนๆอยู่เพียงแค่439 ล้านเท่านั้นนะครับซึ่งเหตุผลส่วนหนึ่งหรือว่าเหตุผลหลักๆเลยก็คือในเรื่องของผลกระทบที่มาจากการสนับสนุนในด้านของพลังงานสะอาดจากทาง One Big Beautiful Bill ที่ไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควรนั่นเองนะครับนะก็เป็นเหตุผลที่อีลอน มัสก์เคืองกับทรัมป์หรือเปล่าในช่วงก่อนหน้านี้นะครับอ่ะโอเคนะครับนะแต่ผมว่าสุดท้ายแล้วนะฮะในเรื่องของ EV ต่างๆในเรื่องของพลังงานสะอาดต่างๆมันก็จะต้องดำเนินการต่อไปนั่นแหละแต่ในระหว่างทางเนี่ยมันก็อาจจะมีการติดขัดบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับมันจะต้องมีข่าวแย่ๆมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นระหว่างทางบูรันเสมอๆอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ดีเพื่อนๆสำหรับ Bitcoin นะครับนะก็ถือว่า Tesla ก็ยังถือ Bitcoin อยู่ประมาณสัก 1,400 ล้านไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ขายอะไรเลยในตอนนี้ถ้า Tesla ขายเนี่ยไม่แน่อาจจะโดนแท่งแดง18เมตรนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อมาเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีกันบ้างนะครับในแวดวงของธนาคารนะครับล่าสุด PNC นะถือว่าเป็นธนาคารที่ใหญ่อันดับ 7 ของสหรัฐนะครับก็ได้จับมือกับทาง Coinbase ในการที่จะบริการซื้อขายคริปโตนะเมื่อตอนนี้แบงก์มาแล้วนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าในไทยหรือว่าที่อื่นก็ควรจะมีเหมือนกันในการให้บริการลูกค้าที่เขามีลูกค้าอยู่แล้วนะบางคนเขาอยากจะซื้อคริปโตแต่ไม่อยากจะซื้อที่ไหน อยากจะซื้อที่ธนาคารที่เขาไว้ใจมากกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้สหรัฐมาแล้วนะครับนะ PNC Bank ซึ่งการบริการในครั้งนี้นะครับก็คือ CaaS นะครับหรือว่า Crypto as a Service นั่นเองนะครับนะก็จะให้บริการให้ลูกค้านะครับสามารถได้ซื้อขายและเก็บคริปโตได้โดยตรงผ่านระบบธนาคารเลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องออกไปใช้แอปอื่นๆ เห็นไหมนะครับนะโอเคก็ใครที่ชื่นชอบในการใช้แอปอยู่แล้ว ผมว่าอนาคตก็คงจะอยู่ในแอปของท่านนั่นแหละนะครับไม่ต้องไปใช้งานที่ไหนแล้ว โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ ETF flow กันบ้างนะครับนะก็ถือว่า flow มันลดลงมานะในช่วงที่ราคา Bitcoin นิ่งๆเนี่ยถ้าเราดูนะ flow ขึ้น Bitcoin pump flow ไม่ไปไหนนะฮะ flow นิ่งๆเนี่ยถ้าเราดู คือมันไปตามเม็ดเงินสถาบันมากๆเลยนะฮะในตอนนี้ถ้าเราดูเนาะ flow เทราคาลง ราคาลง flow ขึ้นราคาพัมฮะ ตอนนี้เริ่มมีการเทๆบ้างนะเพื่อนๆแต่ก็ถือว่าไม่ได้เทเยอะอะไรไม่ใช่แบบ 18 เมตรแบบนี้ฮะ ก็แค่มีการเทถ้าเราดูเวลาที่มันขึ้น มันก็ไม่ใช่ว่าจะซื้อทุกวันนะเพื่อนๆก็มีเทบ้างวันหนึ่งเทบ้างวันหนึ่งเทบ้างวันหนึ่งเทบ้าง 3 วันแล้วขึ้นต่อก็คือถ้าเทแบบ 2-3 วันอะโอเค อารมณ์แบบเนี้ยอารมณ์แบบแค่นี้แค่นี้โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่าการเทรอบนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเราดูโดยรวมแล้ว ในเรื่องของการเก็บ Bitcoin ETF นะเพื่อนๆทั้งหมดนะฮะ ดูความชันนะมันดูเหมือนหรือว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่ชักเริ่มที่จะ เปลี่ยนความชันนะฮะ มีลุ้นเหมือนกันที่มันจะไปแบบนี้นะฮะ แต่ถ้ามันลงมาแบบนี้ก็ซังเซงนิดนึงนะอันนี้อาจจะเจอ correction ชุดใหญ่นะแต่ถ้าเราดูเนี่ยดูมาว่ามันชันขึ้น ชันขึ้นแรงๆแล้วนะในตอนนี้นะฮะ มาแล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นสีแดงๆตรงนี้ก็คือเป็นราคาบิตคอยน์นั่นเองนะครับคือพอถ้าเราดูนะสังเกตนะเวลาที่การสะสม จากทาง ETF เนี่ยนะฮะ สูงขึ้นเนี่ย มันมักจะทำให้ราคาบิตคอยน์สูงขึ้นเรื่อยๆถ้าเราดู heat ขึ้น heat ขึ้น heat ขึ้น ไม่ค่อยสะสมไม่ค่อยสะสมจางลงจางลงจางลงราคาจางลงนะ พอสะสม heat ขึ้น heat ขึ้นคือมันแปรผันได้แบบตรงมากๆนะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่ในขณะนี้ทำ all time high อยู่นะไม่ใช่ว่าจะขึ้นมาปุ๊บๆแล้วออกข้างแล้วลงไม่ใช่นะฮะอันนี้มันยังขึ้นอย่างนี้อยู่เลยมันยังชันมากๆอยู่แต่มันแค่แบบยืดๆนิดนึง ผมว่าก็ใจเย็นนะครับสำหรับชาวกระทิงทั้งหลายทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องไม่ดีนะครับอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไม ตลาด dump ลงในตอนนี้นะครับคงจะไปไม่พ้นในเรื่องของจิมคราเมอร์นะครับที่ได้ออกมานะฮะพูดถึงว่าเขาเนี่ยซื้อบิตคอยน์นะครับนะแล้วก็ซื้อ ethereum นะฮะฉันซื้อมันเยอะเลยนะครับนะเพราะว่าฉันเนี่ยค่อนข้างกังวลในเรื่องของ การขาดดุลการค้าของทางสหรัฐนะครับซึ่งก็บิตคอยน์นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ hedge ในเรื่องของการประกันสำหรับความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้น หรือว่าความไม่แน่นอนต่างๆนั่นเองนะครับนะรวมถึงเขายังได้บอกด้วยนะฮะว่าเขาก็ต้องการที่จะ มี Bitcoin แล้วก็ Ethereum ให้กับให้ลูกให้หลานนะครับเพื่อนๆนะ โอเคก็จิมเคมเมอร์ bullish มากๆในตอนนี้นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนาะเกิดอะไรขึ้นเวลาที่จิมเครเมอร์ bullish นะฮะ bullish Netflix bam good chance to get out of crypto boom ก็ พูดยากเพื่อนๆให้ซื้อ Netflix ปุ๊บร่วง 57% ให้หนีจากคริปโตปุ๊บพุ่ง 40% นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่ารอบนี้จิมเคมเมอร์บอกให้ซัด Bitcoin กับ Ethereum จะยังไงนะครับเสียวๆอยู่เหมือนกัน นะครับอันนี้ต้องจับจ้องกันให้ดี โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ราคา Bitcoin กันบ้างนะครับ อยู่ที่ 119,000 นะครับนะถือว่าราคาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในณขณะนี้นะครับ ยังเขียว day หล่อๆอยู่ก็ปล่อยมันไปนะเพื่อนๆไม่ได้มีอะไร แต่สิ่งที่น่ากังวลอยู่บ้างก็คือในเรื่องของ MACD ที่ตอนนี้เริ่ม cross ตัดลงมาแล้วนะใน time frame day นะครับ แต่ถ้าใครที่รอจังหวะย่อสวยๆใน time frame day ตอนนี้ผมว่าก็ต้องจับจ้องให้ดีแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เวลาที่ MACD มัน cross ตัดลงมาเนี่ยแล้วถ้ามันลงมาเรื่อยๆ แล้วถ้ามันแบบเริ่มบีบตัว อารมณ์ลงมาเรื่อยๆแล้วเริ่มบีบตัว อันนี้ต้องจับจ้องนะฮะ อาจจะเป็นจังหวะที่สวยๆก็ได้ หรือว่าอาจจะต้องรอราคาให้มันลงมาใน band day ตรงนี้ก็ได้นะฮะ band day ตรงนี้นะเพื่อนๆ แล้วกลับขึ้นไปนะครับนะก็ถ้าลงมาจนแดงเลยเนี่ยสำหรับ band day นะก็จะเข้า gap week เขียว day แดงหล่อๆเหมือนอย่างช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับ รอบนี้จะยังไงนะครับจะลงมาเรื่อยหรือเปล่า หรือว่าจะย่อลงมาแค่ band day อันนี้ต้องจับจ้องกันให้ดี แต่ถ้าเราย่อไปดูที่ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็ ยังไม่ลงเท่าไหร่นะพูดตามตรงนะครับในเรื่องของ time frame 4 ชั่วโมงยังไม่ oversold เท่าไหร่ เนี่ย แต่ถามว่ามันขึ้นได้เลยไหมก็ขึ้นได้เลยนะครับนะก็ตอนนี้ 4 ชั่วโมงกำลังตั้งท่าทำทรง สามเหลี่ยมอยู่นะครับ แล้วดูเหมือนว่าจะเบรกมาแล้วนิดหนึ่งด้วยนะ แล้วก็ pull back ลงมาแล้วนะฮะ ก็มีโอกาสจะไปต่อเหมือนกันนะ จริงๆราคาแทบไม่ลงนะเพื่อนๆ119,000นะฮะ เราไป peak อยู่ที่ 122,000เนาะลงมาแค่แบบจากจุด peak ลงมาตอนนี้แค่ 3%เท่านั้นเองนะครับนะ แต่ก็ เอาคอยแหละที่มีปัญหาอะไรนะครับที่มีปัญหาเนาะก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันว่ายังไง แต่ถ้าใครรออยู่ผมว่า อยากจะให้มันเท้งสักเฮือกหนึ่งนะครับนะ4ชั่วโมง oversold สักหน่อยหนึ่ง จะได้ สวยๆมากกว่านี้ ขอดู16ชั่วโมงสิ16ชั่วโมงยังไม่ oversold เลยนะครับสำหรับ Sto เพื่อนๆ16ชั่วโมงยังไม่ oversold เลย ถ้า16ชั่วโมง oversold จะหล่อมากกว่านี้นะเดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่าจะยังไงนะครับ แต่ตอนนี้16ชั่วโมงเริ่มบีบตัวแล้วนะครับ ก็ยังไงวางแผนกันเอาไว้ดีแล้วกัน แต่ถ้าใครซื้อ time frame day ผมว่าเขียวแรกก็ปล่อยมันไปนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาที่มันขึ้นมันก็ย่อเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ สบายๆ ตอนนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทำให้ Bitcoin อาจจะยังไม่ไปไหนในช่วงนี้นะครับนะก็เป็นในเรื่องของตัว M2 Money Supply เนาะที่ถ้าเราดูนะเปรียบเทียบกันนะฮะจะสังเกตได้เลยว่า มันก็ คือช่วงเนี้ยที่เราอยู่ตอนนี้นะไปเปรียบเทียบกับตัว M2 Global Money Supply นะฮะ ก็คือ มันมีโอกาสจะ sideway แล้วกันเนี่ยมันมีโอกาสจะ sideway แล้วมันมีโอกาสจะเบรกจริงๆในช่วง โอ้ประมาณแบบสิงหาเลยนะ อันนี้ต้องระวังนะครับนะเพราะว่า ถ้าเราดูเนี่ยเห็นปะ ยึกยือ ขึ้นมายืดๆตรงนี้แล้วไปจริงในช่วงนี้ไปจริงในช่วง15สิงหาฮะ ตรงกับที่หมอปลายบอกหรือเปล่านะครับนะพัมสิงหานะฮะ ถือว่าเป็นจุดที่ต้องจับจ้องกันนะครับ เพราะว่า สิงหา ถึงตุลาเนี่ยน่าสนใจเพื่อนๆ เพราะว่าในเรื่องของตัว cycle ของมันนะครับ ถ้าเราดูนะบิตคอยมันจะ pump ตั้งแต่วันที่ 10 June ที่เราคุยกันไปเนาะตอนนี้มันพัมไปแล้วนะไม่ทันแล้วนะฮะตั้งแต่ 10 June เนี่ยมาละหลายๆครั้งเนี่ยเพื่อนๆ 12 July pump 12 เดือนเนี้ยนะประมาณ 10ถึง12 เนี่ย 8 July ก็คือที่เราคุยกันมามันไปแล้วนะหากใครได้ติดตามน่าจะยิ้มได้นะฮะมันไปกันหมดแล้วเนาะแต่ มันมีโอกาสจะย่อหรือเปล่า ก็มีโอกาสจะย่อเพื่อนๆถ้าเราดู ตามสถิตินะฮะมันก็ขึ้นเปี้ยง อาจจะย่อพักตัวแล้วไปก็ได้ถ้าเราดูนะ ขึ้นเปี้ยงย่อพักตัวแล้วไป ขึ้นเปี้ยงไปเลยก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพื่อนๆ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเราดู July มักจะพัมก็คือเดือนนี้มันพัมไปแล้วนะ แต่มันมีโอกาสจะสะบัดสะบัดย่อ และไปย่อหนักๆจริงๆในช่วงตุลาหรือว่าขึ้นแรงๆจริงอ่ะสิงหา ขึ้นแรงๆจริงสิงหา และย่อหนักช่วงตุลา แล้วไปต่อช่วงปลายปี อันนี้คือเชิงสถิติ ในเรื่องของ Bitcoin Power Curve Cycle Crown นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงทีนี้เราไปดูที่ altcoin กันบ้างนะครับ หลายคนก็รอ altcoin กันอยู่แหละ แต่ผมคิดว่ามันยังไม่มาเลยนะสำหรับ altcoin หรือว่ามันเป็นจุดที่เพิ่งเริ่มเท่านั้นเองนะครับ เพราะถ้าเราดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin all time high เนาะก็มันจะเกิด altcoin season นั่นแหละ Bitcoin all time high ในตอนปี 2017 ฮะ พอ Bitcoin all time high ปุ๊บ Bitcoin ก็จะขึ้นไปอีก 1,400%นะ ถ้าเราดู และ altcoin อ่ะพุ่งไปเลยฮะ 17,000%คือตอนที่มาจากหลุมก่อนที่ Bitcoin all time high altcoin ถ้าไม่ไปนะ 5,000%เท่านั้นเอง หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า altcoin มันจะไปหลังจากที่ Bitcoin all time high แล้วก็ขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งฮะ นึกสภาพตอนด้านล่างอ่ะขึ้นแค่ 5,000%ด้านบนแรงกว่าเยอะนะฮะ Bitcoin all time high เปี้ยง Bitcoin ขึ้น 1,400% altcoin ขึ้น 17,000%รอบตอนปี 2020 Bitcoin break all time high ได้เนาะ Bitcoin ขึ้นมา 200% altcoin ขึ้นมา 700%แล้วถ้าเราดูตอนที่ Bitcoin ยังไม่ all time high altcoin ขึ้นเพียงแค่ 400%เองนะ ขึ้นน้อยมากนะครับ แต่พอ Bitcoin all time high ขึ้นมา 700%เราพูดง่ายๆเลยว่า ตอนด้านล่างอ่ะมันขึ้นช้ากว่าด้านบน คือด้านบนอ่ะมันจะ parabolic move ขึ้นแบบแรงๆ แบบ FOMO นั่นแหละพูดตามตรงนะฮะ แต่ตอนเนี้ย Bitcoin all time high นะ Bitcoin all time high แล้ว แต่ขึ้นแค่ 63%และ altcoin ขึ้นแค่ 62%เท่านั้นเองฮะ คือมันยังไม่ไปไหนเลยฮะ ปกติแล้วมันควรจะคูณ 2 คูณ 3สำหรับ Bitcoin ถูกต้องไหมถ้าเรารอบที่แล้ว Bitcoin ขึ้น 200% altcoin ขึ้น 700 แสดงว่าคูณ 2 กว่านะครับ รอบนี้ถ้าคูณสัก 2 เนี่ย 63% altcoin ควรจะสัก 120 หรือเปล่า แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับนะ ก็ยังไงจับจ้องกันได้ดีแล้วกันสำหรับ altcoin หลังจากนี้นะครับ แล้วก็ถ้า Ethereum ไปนะฮะ ต่อไปก็น่าจะเป็น large cap แล้วก็ altcoin season นั่นเองนะครับสำหรับเม็ดเงินต่างๆ ตอนนี้เม็ดเงินเนี่ยมันเริ่ม flow จาก Bitcoin มาที่ ETH แล้วนะ ถ้าเรามองในเรื่องของ ถ้าเรามองในส่วนของ ตัว volume ต่างๆนะครับ ถ้าเราดูเนาะ volume Ethereum เพื่อนๆ มาเยอะกว่าเยอะฮะ volume Bitcoin drop ลงเยอะกว่าเยอะฮะ น่าสนใจเหมือนกันแบบที่เราได้คุยกันไปในไลฟ์เมื่อคืนนี้ใครที่ยังไม่ดูไลฟ์อย่าลืมเข้าไปดูกันได้นะครับ แล้วก็มีมฮะโอ้โหจากมูราดนะเพื่อนๆถือว่าเป็นคริปโตมีมนะฮะ มองว่ารอบนี้เป็น meme coin มานะฮะโอเค ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะรอบที่แล้วเป็น DeFi Summer GameFi NFT Metaverse คือมันก็มีหลาย story นะที่เกิดขึ้นในรอบที่แล้วนะฮะ รอบนี้หนึ่งในนั้นก็คือ meme coin หรือเปล่า อันนี้ต้องจับจ้องกันนะครับนะแต่ก็ ไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆว่าจะขึ้นไปได้ถึงขนาด 10 trillion เลยหรือเปล่า แต่ถ้าขึ้นเนี่ย meme coin ก็ไม่อยากจะคิดว่าจะแรงขนาดไหนนะครับแล้วก็ถ้าหากใครนะครับขี้เกียจในการค้นหาหุ้นต่างๆนะครับนะเป็นประมาณตัวเนอะขี้เกียจค้นหาก็สามารถเข้าไปสมัครตัว Stock Signal Screener กันได้นะครับ จะส่งไปในอีเมลทุกๆ เช้าในช่วง7โมงเช้านะครับนะเพียง 9,900 บาทนะหรือว่าวันละ 27 บาทเท่านั้นฟรี 2 เดือนนะครับ อันนี้ทั้งปีนะเพื่อนๆสมัครแล้วลืมๆไปเลยนะครับนะก็สามารถสแกนได้เลยนะครับเราก็สามารถดูเนื้อหาต่างๆกันได้เลย หรือว่ารอรับอีเมลกันได้เลยเนาะดูคลิปวิดีโอนี้กันก็ได้ผมทำคลิปบอกเอาไว้แล้วว่าต้องทำยังไงนะครับขั้นตอนสมัครก็ง่ายๆมากๆ ไม่มีบัตรเครดิต ก็สามารถสมัครได้หรือว่าถ้ามีบัตรเครดิตก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกันนะครับก็รอรับอีเมลกันได้เลยนะเพื่อนๆรวมถึงจะได้รับในเรื่องของ video book รวมสูตรเทรดบิตคอยน์10 ปีเอาไว้ให้ด้วยนะครับที่backtest เอาไว้ให้แล้วนะฮะก็อย่าลืมเข้าไปดูกันละกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในอีเมลที่ส่งมาในช่วงเช้าวันนี้นะฮะก็วีเขียวได้แดงมาแล้วนะเพื่อนหุ้น ADP แล้วกันนะขอดูซิว่าหุ้นนอกเป็นไง ADP นะครับสำหรับตลาด NASDAQ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างนะครับคิดว่า น่าจะสบายๆนะครับนะสำหรับหุ้นสหรัฐยิ้มได้แหละอ่ะวีเขียวแดงรอๆมาแล้วนะฮะซึ่งเราก็มองว่าวีเขียวแดงรอบนี้ก็จะขึ้น แบบช่วงกันก่อน หรือว่ามันมีความเป็นไปได้นั่นเอง เพราะว่า week เขียวหรือว่า time frame ใหญ่เขียวอยู่ แต่ day มันย่อเนาะเนี่ย day ย่อ day แดงแบบเนี้ยนะฮะซึ่งแบบเนี้ยก็จะแจ้งเตือนไปในอีเมล แบบเนี้ยก็จะแจ้งเตือนไปในอีเมล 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 ซึ่งตอนนี้มีสัญญาณเรียบร้อยแล้วฮะเนี่ย week เขียว day แดงหล่อๆนะฮะหล่อๆ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่าสนใจเหมือนกัน โอ้โห หุ้นนี้มันขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันนะเพื่อนๆ เนี่ย week เขียว day แดง week เขียว day แดง อันนี้ week แดง week แดง week เขียว day แดงนะฮะ ก็พยายามส่งตรงไปให้ในมือถือของเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเค มีลิงก์ฮะ GVV หรืออะไรไม่รู้ หุ้นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ สักครู่หนึ่งนะฮะ GVV GWW นะฮะ ขึ้น โอ้โห ดูราคามัน โห หุ้นสหรัฐอย่างเอาฮะใน S&P 500 เนาะ ถือว่าเป็นตัวตึงอยู่แล้วใน S&P 500 คัดมาอยู่แล้ว 500 ตัวนะฮะ มาแล้วนะ week เขียว day แดงฮะ ไปหรือเปล่า week เขียว day แดง week เขียว day แดง week เขียว day แดง ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับการสกรีนหุ้นไทย หุ้นนอกคริปโตนะครับนะหุ้นไทยก็มีด้วยนะคริปโตก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเป็นขอบคุณที่รับชมกันจบยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ